สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสรุป law of motion ของนิวตันนะฮะ เริ่มต้นเลยนะครับ กับคำว่าแรงหรือ force แรงคืออะไรครับ แรงก็คือสิ่งที่ทำให้วัตถุนั้นเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ มีหน่วยเป็นนิวตัน แล้วก็เป็นปริมาณเวกเตอร์ การรวมแรงลัพธ์ หรือ ซิกมา F เราสามารถสรุปได้ออกมาเป็นสี่รูปแบบ คือ แรง อย่างน้อยสองแรงนะครับ เคลื่อนที่ตามกัน เคลื่อนที่สวนทางกัน เคลื่อนที่ตั้งฉากกัน และทำมุมใดๆต่อกัน ในแบบที่หนึ่งนั้นนะครับ ถ้าแรงสองแรงอยู่แนวเดียวกัน ทิศทางเดียวกัน เวลารวมกัน เราสามารถรวมกันโดยใช้วิธีการรวมแบบหางต่อหัว เวกเตอร์ลัพธ์หรือแรงลัพธ์ก็เกิดจาก การเอา ขนาดของแรงทั้งสองนั้นมารวมกันโดยตรงได้เลย ในที่นี้ ก็จะเห็นว่า มีแรงสองแรงนะครับ คือ ห้า นิวตัน และก็ เจ็ด นิวตัน แนวเดียวกันทิศทางเดียวกัน เราสามารถนำมาบวกกันได้เลย ก็คือ สิบสอง นิวตัน ทิศทางชี้ลง แบบที่สอง แนวเดียวกัน แต่ทิศทางตรงข้ามกัน เวลารวมกัน เราจะต้องเอาตัวเลขทั้งสองตัวนี้มาลบกันนะครับ แล้วก็เวลาต่อเวกเตอร์ ก็คือต่อกันแบบหางต่อหัว นะครับ เวกเตอร์ลัพธ์ในที่นี้ ไม่ได้มาบวกกันเหมือนแบบที่หนึ่งนะครับ แต่ต้องเอามาลบกัน ในที่นี้ก็คือ เจ็ด กับ ห้า แนวเดียวกันทิศทางตรงข้ามกัน เวกเตอร์ลัพธ์เหลือ สอง นิวตัน ทิศทางชี้ลง แบบที่สาม แรงสองแรง ตั้งฉากซึ่งกันและกัน การรวมแรงนั้นเราต้องอาศัยสูตรพีทาโกรัส เข้ามาใช้นะครับ เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือเวกเตอร์ที่ไล่จากจุดตั้งต้นก็คือหางของเวกเตอร์ตัวแรก ไปถึงหัวเวกเตอร์ตัวสุดท้าย นะครับ ในที่นี้ ก็คือ ใช้พีทาโกรัสระหว่างแรง เจ็ด นิวตันกับ ห้า นิวตัน ก็ออกมาเท่ากับ รูทเจ็ดสิบสี่ นิวตัน แบบที่สี่ คือ แรงสองแรง ทำมุมใดๆต่อกัน แรงใดๆตัวนี้ คือ ทำมุมซึ่งกันและกันนะครับที่ตำแหน่ง หางของแรงทั้งสอง เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือ เส้นทแยงมุม ของ แรงทั้งสองนี้เอง การใช้สูตรในการคำนวณ ก็คือใช้ สูตรเฉพาะของเวกเตอร์นะครับ คือ square root เอฟ หนึ่ง กำลังสอง บวก เอฟ สอง กำลังสอง บวก สอง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง cos เซตา โดยที่เซตาตัวนี้คือ มุมระหว่าง แรงทั้งสอง นะครับ จากรูปแบบของแรงลัพธ์ทั้งสี่แรงนี้ จะมีข้อสังเกตอยู่นะครับว่า แรงสองแรง จะมีค่ามากที่สุด ก็ต่อเมื่อ แรงทั้งสองนั้นอยู่แนวเดียวกัน ทิศทางเดียวกัน และแรง ลัพธ์ของทั้งสองนั้นจะมีค่าน้อยที่สุด ก็ต่อเมื่อ แรงทั้งสองนั้น อยู่แนวเดียวกันและสวนทางกัน ส่วนกรณีอื่นๆแรงลัพธ์ก็จะมีค่า อยู่ในค่าระหว่างน้อยที่สุดและมากที่สุด นี่คือการหาแรงลัพธ์นะครับ ต่อมาคือ การแตกแรง หากแรง นั้น ยังไม่อยู่ในแนวแกน x หรือ y เราต้องทำการแตกแรงนั้นเสียก่อน ในที่นี้ เรามีแรง F ที่ทำมุมเซตากับระนาบแกน x เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องแตกแรง F ตัวนี้ เข้าแกน x และก็แกน y โดยหลักการแตกแรงนั้น เราจะใช้หลักการที่ว่า ชิดมุมใช้ cos ไกลมุมใช้ sin หรือ ชิด cos ห่าง sin ก็ได้ ซึ่งในที่นี้ ขอสรุปว่า เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ f cos theta fy เท่ากับ f sin theta ที่มาของมันนั้น อยู่ในห้องเรียนอยู่แล้ว นะครับ ลองกลับไปดูทบทวนที่มาที่ไปด้วยนะครับ แต่อย่าจำนะครับว่าแกน x ต้องเป็น cos แกน y ต้องเป็น sin ไม่จำเป็น มันขึ้นอยู่กับว่ามุมนั้นอยู่ตรงบริเวณไหน นะครับ ตรงนี้ต้อง อย่าจำแบบไม่เข้าใจนะครับ ต้องใช้ความเข้าใจในการจำ Mass และ Weight Mass หรือมวล Weight หรือน้ำหนัก เป็นปริมาณสองตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับ โดยที่มวลนั้นมีค่าคงที่เสมอ ไม่ว่าจะไปชั่งที่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ ทั้งในโลก ทั้งนอกโลก ก็มวลเท่าเดิม มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม เป็นปริมาณสเกลาร์ แต่เจ้าน้ำหนักนั้นนะครับ เปลี่ยนแปลงได้ครับ ขึ้นกับค่า G น้ำหนักบนโลก น้ำหนักบนดวงจันทร์ มวลเดียวกันก็ไม่จำเป็นต้องหนักเท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับกราวิตี้เป็นสำคัญ น้ำหนักนั้นมีหน่วยเป็นนิวตัน เป็นปริมาณเวกเตอร์ เราสามารถหาน้ำหนักได้โดยใช้สูตร W เท่ากับ M คูณ G law of motion กฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน มีด้วยกันสามข้อ กฎข้อที่หนึ่งของนิวตัน ถ้า ซิกมา F เท่ากับศูนย์จะได้ว่าวัตถุจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่เคลื่อนที่ หรือ v เท่ากับศูนย์หรือวัตถุเคลื่อนที่แต่จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ในแนวเส้นตรงกฎข้อที่สองของนิวตัน ถ้าซิกมา F ไม่เท่ากับศูนย์จะส่งผลให้ระบบมีความเร่งเกิดขึ้น เราสามารถคำนวณได้จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ โดยมีกราฟในกฎข้อที่สองที่น่าสนใจอยู่สามกราฟหลักๆ คือ กราฟ F กับ A เราจะได้ slope ของกราฟนี้คือมวลนะครับ กราฟ A กับหนึ่งส่วน M เราจะได้ slope คือ F และกราฟ M กับ A ความสัมพันธ์ก็คือ เป็นกราฟเส้นโค้งดังกราฟ กฎ ข้อที่สามของนิวตัน Action เท่ากับลบ Reaction แรงกิริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยา แต่มีเครื่องหมายลบอยู่ด้วยนะครับ สมบัติของแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยานั้น หนึ่ง แรงทั้งสองต้องมีขนาดเท่ากัน ทิศทางตรงข้ามกัน และกระทำบนวัตถุคนละก้อน นั่นหมายความว่าเจ้า action กับ reaction กันนั้น ไม่สามารถหา sigma F ได้ เพราะมันกระทำกับวัตถุคนละก้อน action กับ reaction กันนั้น วัตถุทั้งสองอาจจะสัมผัสหรือไม่สัมผัสกันโดยตรงก็ได้สามขั้นตอนในการแก้ปัญหานิวตัน หนึ่ง เขียนแรงกระทำวัตถุให้ครบถ้วน หรือที่เรียกว่าการเขียน Free Body Diagram นักเรียนต้องเขียนแรงกระทำให้ครบสมบูรณ์ ในกรณีที่เราไม่ทราบว่าแรงมีอะไรบ้าง ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่าระบบประกอบไปด้วยแรงภายในหรือแรงภายนอก ไม่ว่าจะเป็นแรงตึงเชือก แรงเสียดทาน เอ็ม จี normal force หรือแรงดึงหรือแรงผลัก ก็ต้องเขียนให้ถูกต้องและครบถ้วน ทั้งทิศทาง ทั้งขนาด สอง หากมีแรงไหนที่ยังไม่อยู่แนวการเคลื่อนที่ เราต้องทำการแตกแรงนั้นเข้าแนวการเคลื่อนที่เสียก่อน โดยใช้หลักชิดคอสห่างทราย อย่างที่กล่าวไว้ในเรื่องของการแตกแรง และแทนค่าลงไปในสูตร ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นี้ในบางครั้งอาจจะไปใช้เชื่อมโยงกับสมการในการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง ห้า สูตรหลักก็ได้ เพราะว่าความเร่งใน ห้า สูตรหลักกับความเร่งในกฎนิวตันข้อที่สองนี้ เป็นความเร่งที่มีค่าคงที่เช่นกัน และการใช้งาน ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นั้น เราจะให้ F ที่มีทิศทางตามความเร่ง A เป็นบวก Friction force หรือแรงเสียดทาน แรงเสียดทานนั้นเราสามารถแบ่งได้กันสองประเภท คือแรงเสียดทานสถิต หรือ เอฟ เอส แรงเสียดทานสถิตเกิดขึ้นขณะที่วัตถุนั้นยังอยู่นิ่ง ยังไม่เคลื่อนที่หรือถลายแยกจากกัน โดยแรงเสียดทานสถิตมีได้หลายค่าตั้งแต่ศูนย์จนถึงค่าสูงสุด คือตำแหน่งที่วัตถุนั้นเริ่มจะถลายแยกจากกัน เราสามารถหา เอฟ เอส max ได้โดยใช้สูตร mu s คูณ n n หรือ normal force ตรงนี้ต้องพิจารณาโจทย์ให้ดีว่าวัตถุอยู่ในสภาวะแบบไหน เช่น อยู่บนพื้นราบ บนพื้นเอียง หรือพื้นอะไร n มีค่าเปลี่ยนแปลงไปได้ตามเงื่อนไขสถานการณ์ แรงเสียดทานจลน์ หรือ เอฟ เค เป็นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุมีการเคลื่อนที่เรียบร้อยแล้ว เอฟ เค นั้นมีค่าเดียวไม่ขึ้นกับแรงที่เราดึงหรือฉุด และ เอฟ เค นั้นสามารถหาได้โดย เอฟ เค เท่ากับ mu k คูณ n และแน่นอนว่าค่า เอฟ เอส max จะมีค่ามากกว่า เอฟ เค เสมอ และ mu s ก็จะมากกว่า mu k เสมอเช่นกัน